สวัสดีครับ ภาษาโส้ใครๆก็เรียนได้ง่ายนิดเดียว วันนี้เรามาทำความเข้าใจกับประโยคความหมายคำว่า ปู ภาษาลาวอีสานเรียกว่า ปู ปู ภาษาโส้เรียกว่าอะเรียงอะเรียง ไม่ใช่อะเรียงนะครับอะเรียง อาเรียงอะเรียงอะเรียงอะเรียงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงนี้ สวัสดีครับ
โอ้ โอ้ละเนอทำบุญจังได้แล้วเออถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขา ถิ่นพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ โอ้ นวลน้องเจ้าคงสร้างบุญด้วยทองไผมองเห็นจึงหลงเพอ ถึงอยู่พะเยา น้องยังสวยแจ่มเลิศเลอ สาวเมืองกรุงยังบ่เทียมเธอใช่ยอนะเออพี่พูดด้วยใจ เจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจม เก็บกล้วยไม้มาแซมเสียบผม และสลวยสวยงามวิไล เห็นดอกบัวตูมเด่นงามท่ามกลางน้ำใส เจ้าผุดดำโผแหวกเวียนว่ายร้องกรีดวีดไปในเพื่อนมุสา โอ้ ละนอ ทำบุญจังได้พี่ขอยกผลกุศลให้เจ้า ขอตักบาตรพระ ร่วมเรียงเคียงคู่กับสาวแม่ตาหวานกวานแห่งพะเยาขอปองหักเจ้าจนวันชีพวาย เจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจม เก็บกล้วยไม้มาแซมเสียบผม และสลวยสวยงามวิไล เห็นดอกบัวตูมเด่นงามท่ามกลางน้ำใส เจ้าผุดดำโผแหวกเวียนว่ายร้องกรีดวีดไปในเพื่อนหมู่สาว โอ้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 ละนอทำบุญจังใดพี่ขอยกผลกุศลให้เจ้า ขอตักบาตรพระ ร่วมเรียงเคียงคู่กับสาว แม่ตาหวานกวานแห่งพะเยาขอปองหักเจ้าจนวันชีพวาย